าวดีๆกันต่อนะคะคนไทยเนี่ยเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้เพราะเราช่วยเหลือกันและกันนะคะล่าสุดทางด้านของเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะห่วงใยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะล่าสุดได้มีการมอบถุงยังชีพนะคะให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลท่าเรือประชานุกูล เทศบาลตำบลท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เทศบาลตำบลท่าเรือ นายยุทธนาแก้วมณีชัย ผู้จัดการทั่วไป บริษัท CPALL จำกัดมหาชน ผู้บริหาร 7-Eleven และ 7 Delivery พร้อมคณะลงพื้นที่ร่วมมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จำนวน 200 ชุด ประกอบด้วยน้ำดื่ม เครื่องดื่มวิตามินซี ข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกันนี้ยังได้ลงเรือนำถุงยังชีพไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทาง CPALL ก็มาร่วมมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมตำบลท่าเรือนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมบริเวณที่ลุ่มต่ำก็เรามีน้ำดื่มนะครับวิตาเล็ก 6,000 ขวด แล้วก็น้ำวิตามินซี 6,000 ขวดข้าวสารอาหารแห้ง 200 ถุงครับทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับว่าให้ผ่านวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ทาง CPALL เราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประชาชนนะครับเราก็จะมีบริการอย่างต่อเนื่องซึ่งจะดูคู่กับตำบลท่าเรือต่อไปครับ
ทั้งนี้ 7-Eleven พร้อมอยู่เคียงข้างคนไทย ด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน นำพนักงานช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หลายจังหวัดที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง พร้อมเป็นกำลังใจก้าวผ่านวิกฤตน้ำท่วมนี้ไปด้วยกัน ตามปณิธาน ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาส
และนี่ก็คือทั้งหมดของ